ตอนนี้ของรางวัลยังเหลืออีกเพียบเลยนะครับ นาฬิกาข้อมือก็มีนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งนะฮะ นาฬิกาข้อมือ เกมตักไข่นะครับ เกมตักไข่นะครับ สักการะเจ้าหมื่นด้งเสร็จเดินลงมาซ้ายมือมีตักไข่นะครับ ครับ นี่คือนะครับที่กองอำนวยการนะครับ ข้างหน้ากองอำนวยการมีเกมตักไข่นะครับ จักรยานออกไปแล้วหนึ่งนะครับ พัดลม 20 นิ้วอีกหนึ่งนะฮะ กระติกน้ำออกไปแล้วสองนะครับ กระติกน้ำนี่ใหญ่มากเลยนะฮะ ใส่น้ำแข็งอยู่ได้ทั้งวันเลย ถังน้ำ ถังน้ำ ถังน้ำก็มีนะฮะ นาฬิกาข้อมือออกไปแล้วหนึ่งเรือนนะครับ เหลืออีกเรือนหนึ่งนะครับ รอเจ้าของอยู่ รอเจ้าของอยู่ เดินมาช้านิดนึงนี่คนข้างหน้าอาจจะได้จักรยานไปก่อนแล้วก็ได้นะครับ ตอนนี้จักรยานยังเหลืออีกสามคันนะครับ ออกไปแล้วหนึ่งคันเมื่อตอน 18 นาฬิกา 20 นาที จับทั้งหมดสี่ใบนะครับ กอไก่